สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกศิษย์ครูเหมียวทุกคนเลยนะคะ คลิปนี้ Day แปด แล้วนะคะ นักเรียนกับทฤษฎีฝึกจินตคณิตครูเหมียว สามสิบเก้า คลิป สามสิบเก้า วันนั่นเอง คราวนี้วันนี้สูตรที่ สี่ แล้วนะคะ การบวกหนึ่ง บวกหนึ่ง นิ้วไม่พอ เราจะลบสี่ เพิ่มห้า ตัวอย่าง อ่ะ ถ้าเกิดเจอที่มือขวา อ่า สมมุติว่าเรามีอยู่หนึ่ง อ่า บวกหนึ่งได้ไหม ได้ บวกอีกหนึ่ง ก็นิ้วพอ บวกอีกหนึ่ง อ่า ก็ได้อยู่ บวกอีกหนึ่ง อ้าว นิ้วเต็มละ เลยกลายเป็นที่มาของการลบสี่นะคะ นักเรียน แล้วก็เพิ่มห้า แล้วถ้าเกิดเจอที่มือซ้าย อ่ะ ก็หลักการเดียวกัน อ่ะ สมมุติ สิบ บวกสิบ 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 อ่ะ บวกอีกสิบ ทำไง ก็ลดสี่สิบ เพิ่มห้าสิบ นั่นเองค่ะ คราวนี้ถ้าเกิดเจอที่สองมือ อ่ะ เซตศูนย์ เก้าสิบเก้า ลบห้าสิบห้า บวกสิบเอ็ด อ่ะ ทำยังไงล่ะ สองข้างเลย ก็ลดสี่ เพิ่มห้า สองข้าง ก็ตอบ ห้าสิบห้า นั่นเอง โอเคนะคะ คราวนี้ อ่ะ เราลองไปยกตัวอย่างในแบบฝึกหัดบ้าง อ่า อันนี้ยกตัวอย่างหน้าที่ สี่สิบแปด นะคะ จะเป็นโจทย์แนวตั้งเนาะ อ่ะ อย่างข้อแรกง่ายมากเลย สี่ บวกหนึ่ง อ่ะ นิ้วไม่พอทำไง ลดสี่ เพิ่มห้า บวกอีกสี่ อ่ะ นิ้วพอ ลบห้าได้ไหม ได้ ข้อนี้ตอบ สี่ ต่อไปข้อ B สิบสี่ อ่ะ ตั้งขึ้นมา บวกสิบเอ็ด อ่ะ สิบ ก่อน เจอหนึ่ง ลดสี่ เพิ่มห้า บวกสิบสี่ อ่ะ สิบสี่ ลบสิบห้า อ่ะ ลบสิบ ลบห้า ข้อนี้ตอบ ยี่สิบสี่ ต่อไป อ่ะ ข้อ C สี่สิบ ตั้งเลยค่ะ บวกสิบ อ่ะ ลดสี่สิบ เพิ่มห้าสิบ บวกอีกสี่สิบ ดีดขึ้นไป ลบสามสิบ อ่ะ หักลงมาสามนิ้ว ตอบ หกสิบ ต่อไปข้อ D บ้าง ยี่สิบสี่ อ่ะ เซต บวกอีกสิบเอ็ด อ่ะ สิบ ก่อน เจอหนึ่ง ลดสี่ เพิ่มห้า บวกอีกสิบสี่ อ่ะ สิบสี่ ลบยี่สิบห้า ข้อนี้ตอบ ยี่สิบสี่ ต่อไปข้อ E ห้าสิบสี่ อ่ะ มีห้ากับสี่ บวกอีกสามสิบเอ็ด อ่ะ สามสิบ เจอหนึ่ง ทำไงคะ ลดสี่ เพิ่มห้า บวกอีกสิบสี่ อ่ะ สิบสี่ ลบห้าสิบห้า ตอบได้เลยค่ะ สี่สิบสี่ ต่อไป อ่ะ อีกสักข้อหนึ่งเนาะ สี่สิบสี่ ตั้งไป บวกหนึ่ง อ่ะ นิ้วไม่พอละ ลดสี่ เพิ่มห้า บวกห้าสิบสี่ อ่ะ ห้าสี่ ลบสามสิบสาม อ่ะ ตอบได้เลย หก สองตัว อ่านว่า หกสิบหก นั่นเองค่ะ โอเค อันนี้ลองฝึกดูด้วยตัวเองนะคะ แล้วก็ลองฝึกกับแบบฝึกหัดบ่อยๆเนาะ ถ้าเกิดดูแล้วยังไม่เข้าใจตรงไหนอะไรอย่างเงี้ย ก็ทักหาครูเหมียวในข้อความเพจจินตคณิตครูเหมียวได้ตลอดนะคะ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ กดติดตามไว้นะคะ เพื่อที่จะไปดู Day เก้า นะคะ ในคลิปถัดไป จบคลิปนี้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ